พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมความรู้สึกนะคะ จากเขาถึงคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ จะอยากสื่อสารนะคะ บอกคุณว่าอะไรนะคะ เรามาให้นะคะคลิปนี้หาคำตอบให้คุณกัน แต่บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ จะมี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าความรู้สึกนะคะ หรือข้อความหรืออะไรก็ตามที่เขาอยากบอกคุณ หรืออยากสื่อถึงคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขาอยากสื่อถึงคุณหรืออยากบอกคุณหรืออยากให้คุณรู้นะคะ คืออะไรนะคะ คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญมากๆ เขาชื่นชมในความกล้าหาญของคุณ ในความพยายามของคุณ ในความเก่ง ในความแข็งแกร่งของคุณนะคะ ที่สำคัญเนี่ยคุณเป็นคนที่รู้จักนะคะ รู้จักผ่อนคลาย รู้จักพักผ่อน ถึงคุณจะมีความกล้าหาญก็ตาม แต่คุณก็รู้ว่าเวลาไหนควรจริงจัง เวลาไหนควรพัก เวลาไหนควรจะเต็มที่ เวลาไหนควรถึงเวลาพัก คุณเป็นคนที่แบ่งเวลาได้นะคะ แบ่งแล้วก็รู้ว่าเวลาเขาอยู่กับคุณน่ะ เขาจะรู้สึกหนึ่งถึงได้พลังใจ ได้กำลังใจ แต่บางครั้งก็ได้ความสบายใจด้วยเช่นกันนะคะ คุณทำให้เขารู้อะไรได้มากขึ้น จากการกระทำคำพูดหรือว่าตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่เก่งนะ ให้คำแนะนำคนอื่นได้ดี แล้วก็ให้ด้วยความรู้จริงๆนะคะ เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนเก่ง ที่สำคัญเนี่ยคุณเป็นคนใจบุญ เป็นคนจิตใจดีนะคะ อาจจะชอบศึกษาธรรมะ หรือเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมา เป็นคนที่ไม่ค่อยเสแสร้งนะคะ เขาก็เลยชื่นชอบในความที่แบบจิตใจดีของคุณ แล้วก็ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ เขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจจากคุณ คุณเป็นคนที่จริงใจมากๆนะคะ คุณให้ใจเขามากๆนะคะ แล้วก็ จริงใจกับเขาอะ บางทีเขาเองก็สัมผัสได้ในหลายๆอย่าง รวมถึงคุณเป็นคนที่มีความงดงาม มาจากภายใน มาจากด้านใน เป็นคนที่จิตใจงดงาม ไม่ได้เป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก หรือไม่ได้เป็นคนที่ ปรุงแต่งอะไรมากนัก คิดอะไรก็ทำแบบนั้น แต่ว่าคุณก็รู้จักทนุถนอมความรู้สึกของคนอื่น ได้ดีนะคะ โดยเฉพาะความรู้สึกของเขาเนี่ย คุณเองก็เป็นคนที่ทนุถนอม แล้วก็ทำมันได้ดีมากๆ คือใส่ใจเขา ห่วงใยเขานะคะ คุณเปิดเผยจริงใจแล้วคุณก็ไม่เสแสร้งนะคะ แถมคุณยังเป็นคนขยันนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความอดทน มีความเก่ง มีความแข็งแกร่ง มีความพยายามนะคะ พยายามในเรื่องของงาน พยายามในเรื่องของอาชีพ พยายามในเรื่องของความมั่นคง พยายามในเรื่องของความรัก ค่อยๆปลูก ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ นะคะ ค่อยๆเอาดูแลเอาใจใส่ แถมคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นความสบายใจนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าการเจอคุณเนี่ยมันถือว่าเป็นของขวัญ เป็นความโชคดี เป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี ทัศนคติที่บวก ไม่คิดร้ายกับใคร ไม่คิดลบกับใคร มีแต่มุมดีๆ มีแต่พลังงานดีๆ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวกมากขึ้น ไม่ได้เอาความรู้สึกในความคิดลบใดๆมาทำให้ชีวิตแย่ คุณจะเสริมพลังใจ คุณจะส่งเสริมพลังใจให้เขา หรือพลังใจให้คนอื่นๆอยู่เสมอนะคะ ซึ่งมันเป็นความสามารถในการที่ให้ความรัก รักที่มาจากข้างใน รักที่มาจากใจจริงๆ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยเจอจากใคร หรือไม่เคยได้รับจากใคร หรือคุณทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ย มันคือความรัก นี่มันคือ คนที่จะ มาเริ่มสร้างความรักด้วยกัน มาปลูกความรักด้วยกัน มาพัฒนาความรักด้วยกันนะคะ เขารู้สึกชื่นชมคุณมากๆ อะไรที่ไม่ดีก่อนหน้านี้ในชีวิตอะค่ะ พอเจอคุณมันล้างมันเคลียร์หมดเลยนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณ ที่ ไม่รู้ว่าอะไรก็ตามที่ส่งคุณมา ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน ทำให้เขาเนี่ยได้มีอะไรที่ดี ได้มีความสุข ได้มีพลังใจ ได้มีทัศนคติที่ไปในเชิงที่ดี ที่บวกขึ้น แล้วก็มองโลกที่มันสวยงามขึ้น เข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้น รู้จักในการรักมากขึ้นนะคะ เขามีความสุขมากๆ คุณคือความสุขของเขา คือรอยยิ้มของเขา และเขาก็อยากจะรักษาความสุขนะคะ และรอยยิ้มนี้ไปนานๆ เขารู้สึกประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่คุณเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญ แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน เขารู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่า จะมีความสุขขนาดนี้ หรือจะได้เจอ จะได้อะไรที่ดีขนาดนี้นะคะ มันคือเรื่องราวดีๆในชีวิต มันคือความภาคภูมิใจ ที่เต็มไปด้วยความสุข เนี่ยคือสิ่งที่เขารู้สึกจากคุณเลยนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาดื้อ แต่ในความดื้อของเขาเนี่ย ก็ทำให้เขารู้จักยอม เพื่อคุณ เพื่อความรัก หรือว่าคุณทำให้เขารู้จักว่าบางทีเราต้องเป็นฝ่ายยอมบ้าง ปรับปรุงบ้าง เพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ หรือเพื่อที่จะรักษา คนดีๆ ความรักดีๆ มันต้องช่วยกันประคับประคองไป คุณทำให้เขาได้เรียนรู้ ได้บทเรียนนะคะ ได้เห็นในแง่มุมของคนอื่นบ้าง ไม่ได้มองแค่มุมของตัวเอง คุณทำให้เขาเติบโตขึ้นนะคะ นั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาภาคภูมิใจที่สุด และก็ที่สำคัญนะคะ เขาไม่ได้มองเลยว่าใครจะรู้สึกกับเขายังไง เขามองแค่ว่าคุณมีความสุขกับการอยู่กับเขาไหม และความสุขนี้มันจะไปด้วยกันได้นานแค่ไหน เขาอยากไปด้วยกันให้นานที่สุด นะคะ ให้แบบยาวๆ 10 ปี 20 ปี หรืออยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเนี่ย เขาดีใจนะ เขาก็อยากให้เป็นแบบนั้น แล้วก็เขาไม่คิดว่า มันจะปรับตัวไม่ได้ มันปรับตัวได้เสมอ สำหรับเขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ แต่ในการเรียนรู้เราก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ ค่อยๆปลูก ค่อยๆสร้าง ค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป มันก็มีข้อดีและข้อเสีย ก็มีนิสัยที่บางทีเราอาจจะมีข้อเสีย เขาอาจจะมีข้อเสีย แต่เขาก็เชื่อว่ามันปรับกันได้ มันไปด้วยกันได้แน่นอน เขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือหรือว่าอยากจะยอมแพ้ในความสัมพันธ์เลยสักครั้ง นี่คือสิ่งที่เขาคิด เขารู้สึก เขาอยากบอกนะคะ หรือเขาอยากให้คุณรู้ เขาคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ มีพลังงานของเลข5 แล้วก็เลข7นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักส่งคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครนะคะ จะ ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทางไลน์แล้วกัน ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์ หรือใครจะกดคำว่าขอบคุณ หรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กัน แล้วหวังว่าจะมีความสุขกับการดูดวงนะคะ กับการดูคลิปต่างๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย